สุดท้ายนะคะ หนูก็สามารถที่จะคว้าใบปริญญาบัตร อันทรงเกียรติสูงสุดมงคลที่สุดในชีวิตของหนูค่ะ ที่หนูสามารถทำได้ได้ใส่ชุดครุย ได้รับพระราชทาน จากพระหัตถ์ของพระองค์ท่าน หนูรู้สึก ปลาบปลื้มและตื้นตันใจ มากๆเลยค่ะ ในวันที่หนูท้อแท้หรือหมดกำลังใจ กำลังใจที่ สำคัญที่สุด ที่ทำให้หนูหายเหนื่อยก็คือสิ่งนี้แหละค่ะ ปริญญาที่หนูรับจากพระองค์พา แล้วก็รอยยิ้มที่พระองค์มอบให้หนู พระองค์เอ็นดูหนู แล้วก็ครอบครัวของหนู ให้หนูได้ มีความรู้ค่ะ ได้มา เลี้ยงตัวเองไม่เป็นภาระของสังคม ได้เป็นตัวอย่างให้คนพิการ ได้ดูหนูเป็นตัวอย่างว่า ไม่มีอะไรที่ เราจะทำไม่ได้ทุกอย่างอยู่ที่ใจของเรา ต่อให้อุปสรรค จะมีมากมายสักแค่ไหน ถ้าเราไม่ท้อ เราก็สามารถที่จะเป็นเหมือนคนอื่นได้อะค่ะ ทำตามความฝันของเราได้ ทุกอย่างไม่ไกลเกินเอื้อม ถ้าใจเราไม่ถอยค่ะ หมิวทำได้ทุกคนก็ต้องทำได้